รีโมท
เอารีโมท
อ่ะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ได้ยินหรือยังเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสลับ
ได้แป๊บนึง
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ได้ยินหรือยังอ่ามาแล้วเสียง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องไลฟ์นิดนึงค่ะ เฮ้ย มันมีเรื่องเนาะ ทุกคนยังอยู่ไหมคะ ขอโทษทีเมื่อกี้พูดไปตั้งเยอะแล้วไม่ได้ยิน
นั้นเราเราต่อไหมหรือยังไงดี
อาจจะรีแคปสั้นๆ
อ่า recap สั้นๆสำหรับเอ่อเมื่อกี้นะคะ เสียงหายไปแล้วสำหรับเอ่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่ติดตามอยู่ในช่องฟ้าเมื่อกี้สิพูดถึงประเด็นของเรื่องของงาน คอป สามสิบ เนาะเป็นครั้งนี้จัดที่ครั้งที่ สามสิบ แหละเป็นประชุมระดับนานาชาติเลยนะคะ ที่หลาย ๆ ประเทศกว่า สองร้อย ประเทศเนี่ยมารวมกันนะคะ แล้วก็พูดคุยถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อม สภาพการเปลี่ยนแปลงของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนาะแล้วก็ภาวะโลกร้อนนะคะ
ภูมิอากาศ
ที่จะส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนนะคะเขาก็จัดมาประชุมกันเพื่อหาทางออกแล้วก็พูดคุยในประเด็นต่างๆนะคะ ปีนี้จัดที่บราซิลค่ะ ก็งานเนี่ยจบไปแล้ววันนี้เนี่ยก็จะมา recap ให้ทุกคนฟังเนาะประมาณนั้นค่ะ มาต่อไหม
ต่อค่ะ ต่อ อ่ะ ขอบคุณคุณ
อ๋อคุณบิง
มิงนะคะ ได้ยินเสียงแล้ว ถ้าใครมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยส่งมาได้เลยนะคะ แต่ว่าที่เราออกมาพูดถึงเรื่องสภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทุกคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์
อ่า
หรือว่าผู้ลี้ภัยหรืองานที่เราทำอยู่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเกี่ยวโดยตรงนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคน และเราทุกคนก็มีส่วนที่ทำให้
ให้เกิดขึ้น
ให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้กันมากขึ้น เพราะว่าเพื่อจะนำไปสู่ทางแก้ปัญหาเนาะ เราก็อยากให้ทุกคนแบบว่าแบบไม่ไม่ลืมไม่ลืมว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันยังคงอยู่แล้วเราก็ต้องช่วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันว่าทำไมเอ่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันถึงเกี่ยวข้องกับผู้ลี้ภัยเนาะ อย่างเมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าไอสิ่งที่เราจะอยู่ตรงนี้ climate change มันส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้รวมถึงผู้ลี้ภัยด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่ต้องลี้ภัยหรือพลัดถิ่นเนี่ยเขาจะต้องมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่แบบเปราะบาง เป็นประเทศที่เปราะบางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่แนวหน้าของภัยพิบัติเลย หลายประเทศที่เราเคยได้ยินกัน ไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถาน บังคลาเทศ อะไรเงี้ย ก็คือจะเจอแผ่นดินไหว แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มอนซูน เอ่อ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบฝนตกหนัก แล้วก็มีดินถล่มอะค่ะ อยู่ตลอดทุกปีเลย
อืม
แล้วก็บางพื้นที่ที่แบบเป็นติดชายฝั่งอะค่ะ ก็จะเจอทั้งพายุไม่ว่าจะเป็นไซโคลนหรือเฮอริเคนอะไรเงี้ย อยู่ อยู่เรื่อยๆ แล้วก็สิ่งที่เขาเจอเนี่ย เจอหนักขึ้นทุกปี อย่างทุกคนถ้าทุกคนติดตาม ยู เอ็น เอช ซี อาร์ มาตลอดเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ ช่วง สองสาม ปีหลังที่ผ่านมา เรามีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินน่ะบ่อยมาก
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่า อ่า ช่วง ช่วงประมาณ สามสี่ ปีก่อนหน้านี้ก็อาจจะปีละครั้งที่เราจะได้ยินว่า อ๋อ เดี๋ยวมีสถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ แต่ว่าช่วง สองสาม ปีเนี้ย คือถี่กว่าเดิมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม แผ่นดินไหว ภัยพิบัติอื่นๆ ภูเขาไฟระเบิดยังเคยเกิดเลยเนาะสี่อืม
ใช่
เหตุการณ์แบบนี้ค่ะเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ด้วยความที่ผู้ลี้ภัยเนี่ยเขาต้องหนีจากบ้านตัวเองจากภัยสงคราม หนีไปอีกที่ที่หนึ่งแล้วพื้นที่ที่ที่เขาไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ค่ะ ยังเปราะบางต่อภัยพิบัติอีก นั่นทำให้เขาต้องหนีไปอีก เราก็เลยมีแคมเปญถ้าทุกคนจำได้ ชื่อ Nowhere to Run
Nowhere to run
ก็อย่างปีที่แล้วนะคะ คุณวรรณสิงห์กับคุณกิตติสิงหาปัตย์เนาะก็ลงพื้นที่ประเทศโมซัมบิกไปกับพวกเราเนาะไปไปดูว่า เอ่อในพื้นที่นั้นเนี่ยนอกจากที่เขาจะเจอภัยเอ่อภัยสงครามในประเทศแล้ว ก็ยังต้องเจอกับเอ่อภัยพิบัติทางธรรมชาติที่แบบโดนไซโคลนหนักมาก คนที่หนีจากสงครามก็ต้องหนีซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นความเปราะบางที่ผู้ลี้ภัย นับสิบล้านคนทั่วโลกกำลังต้องเผชิญนะคะ เราก็เลยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เราก็เลยอยาก
ใช่ค่ะ
อยากเอาเรื่องนี้มาส่งต่อให้ทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าสามอะจากจากสถิติที่ออกมานะคะคือสามในสี่ของผู้ลี้ภัยแบบ
อืม อืม
ผู้ลี้ภัยสี่คนอะสามคนแล้วอะคือ
ต้องเจอ
ต้องเจอแล้วก็เผชิญกับว่าอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
อืม
แล้วก็พลัดถิ่นเพราะว่าสาเหตุจากสิ่งเหล่านี้
อืม อืม
ถือว่าเกินครึ่งอะค่ะ อืม
ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของโลกนะคะ ไม่ใช่แค่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศเราเท่านั้น แต่ว่ารอบรอบประเทศเราทั่วโลกก็คือเจอภัยพิบัติที่ร้ายแรงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คอป สามสิบ หรือว่าความตระหนักรู้เรื่องเอ่อวิกฤตสภาพภูมิอากาศแล้วว่าแล้วก็สิ่งที่เราจะทำได้เพื่อช่วยเหลือโลกของเราเนี่ยจำเป็นมากๆนะคะ ก็อันนี้ก็อยากจะส่งต่อเรื่องนี้ไปถึงทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วแล้วก็สิ่งที่รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับการประชุม คอป สามสิบ ไม่ใช่ว่าเป็นการประชุมเราก็คิดว่าเป็นผู้นำระดับโลกนะมาประชุมกันนะคะ
อืม
แต่ว่าเป็นการประชุมที่มีตัวแทนจากรัฐบาลเนาะจากนานาประเทศมาเจรจา มีนักวิทยาศาสตร์
อืม
ชนเผ่าพื้นเมือง
อืม
คนที่เขาต้องใช้ชีวิตกับธรรมชาติจริงๆเนาะนักกิจกรรมเยาวชนต่างๆนะคะที่เอ่อ
จริงๆ อืม
แอคทีฟ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม สื่อมวลชน รวมทั้งตัวแทนของบริษัทต่างๆ
อืม
อุตสาหกรรมต่างๆที่
อืม
เกี่ยวกับอุตสาหกรรมฟอสซิลหรือที่ส่งผลส่งผลกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยมาร่วมมือกัน
ใช่
ใช่ มาประชุมนะคะ ในเวทีระดับโลกนี้นะคะ ทำให้ ประชาชนหรือว่าคนจากหมู่เกาะเล็กๆ หรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถมาร่วมอยู่ในโต๊ะเดียวกันกับกับรัฐบาลได้กับเอ่อคนที่มีแรงในการขับเคลื่อนเนี่ยมาร่วมหารือกัน
ใช่ ใช่
ถือว่า
ใช่รวมถึงผู้ลี้ภัยด้วย
ใช่ไปรวมรวมถึงผู้ลี้ภัยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้เข้ามาในการประชุม
ใช่
คอป สามสิบ
ใช่ทุกคนก็ต้องมีส่วนในการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็หาวิธีที่จะดีกับทุกคนที่สุดเนาะให้ทุกคนยังสามารถอยู่กับธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยกับทุกชีวิตไม่ใช่แค่กับมนุษย์เพราะว่าโลกใบนี้ไม่ใช่ของเราคนเดียวนะเรายังมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อสัตว์เล็กๆสัตว์น้อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีต้นไม้มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อยู่บนโลกนี้เดียวกับเรานะคะก็ ใช่ ก็เป็นการประชุมที่ดีมาก แล้วก็ทุกคนก็จะได้ช่วยกันหาทางออกที่ยั่งยืนจริงๆ เพื่อ เพื่อโลกของเรา
ใช่ค่ะ เพราะว่าสภาวะ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอะ มันไม่ใช่แค่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่แบบว่าเขาไม่มีที่อยู่หรือไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ
อืม
อย่าลืมว่าในเรื่องของอาหาร
อืม
ก็ไม่มีจากที่ในน้ำมีปลา <chuckles> ในน้ำมีปลาไม่มีแล้วนะคะ อาจจะตรงนั้นอาจจะ
หรือในน้ำมีปลาแต่อาจจะเป็นแบบทานไม่ได้หรือเปล่าหรือปนเปื้อนอะไรอย่างนี้อืม
เออ ใช่แบบ ใช่แบบแห้งแล้ง อะน้ำน้ำดื่มก็ปนเปื้อน
อืม
หรือว่าไม่มีแม้แต่น้ำดื่ม
ใช่
อาจจะต้องเป็นน้ำที่ไม่สะอาดที่เอามาดื่ม
ใช่ใช่
แล้วก็ส่งผลต่อแบบ
ใช่ใช่
โรคระบาดอะไรอีกหลายๆอย่าง
ใช่ มันก็จะส่งผลต่อกันเป็นทอดๆ เมื่อกี้พอสีพูดถึงเรื่องอาหารและน้ำสะอาด ก็เลยจะขอเล่าถึงผู้ลี้ภัยนิดนึง พอเมื่อกี้ที่เฟิร์นเล่าว่าพอเขาต้องหนีจากพื้นที่นึงไปอีกพื้นที่นึงเพื่อหนีจากความขัดแย้ง แล้วยังต้องเจอกับวิกฤตภูมิอากาศอีก ทำให้เขาต้องหนีอีก แล้วมันก็เลยเกิดเป็นแคมเปญ Nowhere to Run ก็คือหมายความว่าไม่รู้จะหนีไปทางไหนแล้ว
ใช
เพราะหนี่ไปทางไหนมันก็หนีไปไม่ได้ พื้นที่ใหม่ที่หนีไปแล้วต้องเจอกับภัยธรรมชาติ รวมถึงภัยแล้งด้วยเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีอาหารหรือน้ำสะอาดพร้อมนะคะ บางทีเขาก็ต้องหนีไปเรื่อยเพื่อหาทั้งอาหารและน้ำสะอาด แล้วไอ้ความขาดแคลนตรงนี้มันก็ยังเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่สิ้นสุดขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นความผลกระทบจากมัน consequence จากเรื่องนี้มันมันไกลมากแล้วส่งผลกับทุกคนจริงๆ เราอาจจะแค่รู้ เราอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยอากาศมันไม่เหมือนเดิม ฝนตกหนักขึ้นน้ำท่วมอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่สำหรับอีกซีกโลกหนึ่งอ่ะมันมันมันมีอะไรที่ร้ายแรงกว่านั้นด้วยนะคะ
ใช่
ก็อยากขอให้ทุกคนแบบมาช่วยกันนะคะ ส่งต่อหรือจะแชร์ไลฟ์นี้ของเราก็ได้เนาะ
ใช่ หรือลองไปหาอ่านเนาะ การประชุมครั้งนี้ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ แล้วแชร์ให้เพื่อน
ใช่
เมื่อกี้สิก็ได้ไปอ่านมาก่อนที่จะมาเข้าไลฟ์เนาะ ก็รู้สึกว่าอินมากๆ แล้วก็ได้ข้อมูลดีๆ เยอะเลย
ใช่ค่ะ ก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหลังจากนี้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นกับซิก็จะมาไล่ตอบนะคะ
ใช่
รวมถึงเพื่อนๆใน TikTok ด้วยนะคะ เมื่อกี้มีใครคอมเมนต์หรือเปล่า เฟิร์นไม่ทันได้ดูเลย
ตื่นเต้นมากนะคะ เป็นครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรก
<laughs>
ไม่กี่ครั้งที่ได้
ไลฟ์ใน TikTok
ร่วมเฟรมด้วยกันนะคะ <laughs>
กับ กับสี่และพี่เฟิร์น อ่า โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ อุ๊ย
เออคนขอขึ้นด้วยนี่
ใครเนี่ย ตอนนี้คนเดียวครับ
เอ่อแป๊บนึงนะคะ
เมื่อกี้น่าจะกดผิด
อ้าว สาวสาว
ไม่ใช่ค่ะ เขาเขาดูเอ็ดมา
หนาเบิ่งนี่มันเป็นยังไง
กล่องโอ
เราก้ดยังไงวะเนี่ย
ตายแล้ว
ไม่รู้เอาลงยังไง กดปิด
มันที่เก่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
พอดีว่ากล้องมันไม่ดีครับพี่
สวัส เอ้า <laughs> กลายเป็นว่าปิดไลฟ์ไปเลย
อ๋อแป๊บนึงนะคะ มือใหม่ค่ะ
มือใหม่ไลฟ์ใน TikTok ขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้เผลอกดปิดไลฟ์ไปแล้ว เมื่อกี้เราน่าจะมีคนขอจอยไลฟ์เข้ามานะคะ
ขอดูเอ็ด ซึ่งนิดนึงค่ะ <laughs> งงตื่นเต้น
<laughs> ถ้าได้เห็นก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ เมื่อกี้เราพยายามจะกดเพื่อคุยเห็นหน้าเขานะคะ แต่ว่าเผลอปิดไปแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะ ก็โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะมาเจอกัน
อ่า มีคุณรัชดาบอกว่าขอชื่อ
กับ
TikTok หน่อยครับ ชื่อ UNHCR Thailand นะคะเข้าไปติดตามได้
Thailand ใช่ค่ะ
อืม
อืม ทักทายค่ะคุณอรุณีค่ะคุณแอนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณแอนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้เราไลฟ์ไปแล้วแบบไม่มีเสียงไปประมาณสิบ
ไม่มีเสียง
นาที ต้องขอบคุณทุกคนที่บอกนะคะ เพราะว่าใน TikTok ก็ยัง ก็ยังเห็น ยังได้ยินอยู่ปกติ โอเค สำหรับไลฟ์วันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใน YouTube นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันทุกวันจันทร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดีย
ทุกอันเลย
ต่างๆทุกแพลตฟอร์มนะคะเราก็โลดแล่น
ใช่
ครบทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ลดแรง แล้วก็ถ้าเกิดสำ- สำหรับผู้มีชื่อเสียงหรือ เค โอ แอล เนาะที่
อืม
ดูไลฟ์เราอยู่ แล้วก็สนใจอยากจะแบบว่า เฮ้ย เราเชี่ยวชาญเรื่องนี้ เราอยากจะมาช่วยพูดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นส่วนหนึ่งในมาเล่าร่วมกับเรานะคะหรือว่าจะ
อืม
ทำอะไรร่วมกันก็ยินดี
ยินดีมากนะคะ ก็ติดต่อ inbox มาได้เลยนะคะ ก็สีก็จะเป็นคนดูแล inbox ของเรานะคะ ก็ เอ่อ ยินดีมากๆนะคะ ถ้าแบบใครอยากจะมาช่วยกันส่งต่อเรื่องราวของผู้ลี้ภัย ผู้พลัดถิ่นทั่วโลกนะคะ ไปให้ทุกคนได้ ได้เข้าใจรู้จักมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในไลฟ์ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย